สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้กลับมาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ 17 มิถุนายน 67 ครับผมครับตอนเย็นๆครับมื้อนี้เก่ามาเชียร์กับท่านได้สรุปตัวเลขให้พี่น้อง FC อยู่ครับผมว่าสำนักใดแน่เพิ่นเข้าครับพี่น้องเนาะครับเพื่อจะเป็นข้อมูลให้พี่น้อง FC ได้ตามต่อเด้อครับผมก็มีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่นก็ อยากไปโทรไปยาม พ่อหลองครับพี่น้องเนาะครับผม เพิ่นก็สุดยอดอีหลีครับผมสำหรับเลขพ่อหลองครับรู้สึกว่าจะเดินดีเขามาหลายงวดแล้วเด้อครับผมที่เพิ่นประกบตัวเลขเขาครับ ว่างหันกับเขา40ครับพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นก็มาคือเก่าครับผม7กับ4มา4เด้อครับพี่น้องครับผม ครับถือว่าสุดยอดครับพี่น้องเนาะเลขตั้งหลักเพิ่นบ่ว่าจะเป็นสูตร1หรือว่าสูตร2ครับผม ตอนนี้เกามาเชียร์จะ ซุ่มโทรไปหาพอก็ได้ครับผมครับบ่ได้ โทรไปก่อนหน้านี้ครับผมจะโทรไปตอนนี้เลย ถ้า จังใดถ้าเกิดพอเพิ่นยากอยู่เกามาเชียร์ก็สิ เอาชุดสรุปมาให้พี่น้องเบิ่งครับผม ครับโทรไปถามเขา ไปยามพอกันครับผมครับ ก็ดีใจกับพอครับผมเพิ่นก็จะได้เฮียนใหม่ครับพี่น้องเนาะครับผม ครับ เอาไป รับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อหลองเลยครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ครับผมที่ ให้ค่า สมุดปากกาพ่อหลองครับผมก็ขอขอบพระคุณเด้อครับผมขอบพระคุณอย่างสูงครับผม ครับรับชมรับฟัง ตัวเลขกับพ่อหลองกันเลยครับ ครับ พออาจสิยากอยู่ครับผมพอเลยบ่ได้รับสายครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขชุด สรุปนำกันครับพี่น้องเนาะครับผม เอาครับพี่น้องครับผมมาเบิ่งชุดสรุปครับพี่น้องเนาะพอดีติดต่อพอบ่ได้ครับผมครับ นี่ครับผมเลขพ่อหลองครับพี่น้องงวดวังหัน ครับ เลขตั้งหลักครับพี่น้องเนาะงวดนี้ ก็31ก็ถือว่าผ่านครับพี่น้องเนาะ3มาประกบกับข้างล่าง ครับ31แล้วก็4นี่ไปอยู่แถวเดียวกันเด้อครับพี่น้อง4ไปอยู่แถวเดียวกัน แต่ก็ที่สำคัญครับผม เลข ดัง15พอดับไว้อยู่อีหลีครับพี่น้องเนาะอันนี้คือที่เก่ามาเชียร์ลงคลิปอีกใกล้ๆเลขจะออกครับผม ก่อนหน้านั้นประมาณ1มื้อ ครับเก่ามาเชียร์ ลงคลิปว่าเลขไม่น่าลงทุนบนล่างพ่อหลองครับผมหรือว่าเลขดับพ่อหลอง เก่ามาเชียร์ก็คือ เอาเลขแถวล่างเนี่ยนะครับผมมาประกบกันแล้วก็ดึงออกมาไว้นี่ ครับพี่น้องเนาะสังเกตดีๆครับผม เลขชุดนี้คือ เลขดับพ่อหลองครับผมนี่ เอาอยู่เด้อครับพี่น้องเอาอยู่ ครับเอาอยู่ นี่ครับผมวิธีเบิ่งเลขดับเพิ่นก็คือแถวล่างครับพี่น้องเนาะครับแถวล่างนั่นเองครับ จะเห็นว่าเอาอยู่ครับ ก็ที่เกามาเชียร์กับน้ำเชียร์บอกนะครับผมว่า มีชนเลขอาจารย์ต่อยอยู่2คู่ครับผมคือ15กับ45ครับผมเป็นเลขบ่หนาลงทุนของ พ่อหลองครับผมก็ทำให้เกิดเลขเหลืออีก2คู่ของอาจารย์ต่อยคือ40กับ01แม่นบ่ครับพี่น้องครับผม ครับน้ำเชียร์ก็ลงไปอยู่ครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ บอกเป็นกลางๆครับพี่น้องเนาะมักกะจัดครับผมครับ นี่เลขพ่อหลองนะครับผมรู้สึกว่าสูตรนี้จะพี่น้อง FC เริ่มจะให้ความสนใจแล้วครับผมเพราะว่า แถวล่าง ต้องมาต้องมีให้เห็นที่กองมาเชียร์ เว้าทุกคลิปครับผมถ้าพี่น้องที่ย้อนเบิ่งจะเห็นว่าสูตรนี้ สุดยอดแต่ถามว่าสูตรนี้ กองมาเชียร์พอสอนแล้วครับผมสูตรนี้พอสอนแล้วเพียงแต่ว่า กองมาเชียร์บ่ค่อยได้เอามาใส่ครับผมช่วงหนึ่ง ห่างหายไปครับพี่น้องเนาะพักหลังพอก็เริ่มเอามาใส่แล้วครับผมเพราะว่า เริ่มเดินดีครับพี่น้อง ครับเริ่มเดินดีครับสูตรนี้พอสอนอยู่ ครับแต่ว่าสูตรนี้พอพระท่านสอนซึ่งสิ้นเดือนนี้กองมาเชียร์ก็ตั้งใจจะไป หาพอนี่แหละครับผม ไปหาพอ ครับพี่น้องเนาะ จะไป เรียนสูตรน้ำเพิ่นบ่รู้ว่าพอเพิ่นจะ ถ่ายทอดให้บ่อันนี้ก็เป็น อีกเรื่องหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับผมอันนี้คือความตั้งใจที่ไปขอเพิ่น ครับขอวิชานำพอ เอาครับพี่น้องพอลองผ่านไปครับผมเพิ่นกับประกบคู่เข้า40เด้อครับพี่น้องเข้า40ว่างหันเข้า93ครับ อาจารย์ชายแดนครับพี่น้องเนาะแตก3ตัวครับผม วิ่งเข้าที่0ครับผมวิ่งบน ครับ นี่แหละครับผมอาจารย์ชายแดน คู่เงินคู่ทองของเพิ่นครับพี่น้องเนาะเสียดายโค้งสุดท้ายได้อครับพี่น้องโค้งสุดท้ายเพิ่นบ่บอกถึงตัวนี้ครับผมแต่ว่า คลิปแรกเพิ่นขีดเส้นใต้เลยเด้อครับพี่น้องเพิ่นขีดเส้นใต้เลยนี่ครับผม ขีดเส้นใต้ไป2คู่ ครับพอโค้งสุดท้ายเพิ่นไปมัก415กับ416ครับพี่น้องเนาะครับผม แต่ว่าถ้าพี่น้อง FC เห็นคลิปแรกของเพิ่นก็สิแคปไว้แล้วคงจะ ได้โชคได้ลาภครับพี่น้องเนาะครับเพราะว่าไปชนกับเลขอาจารย์ต่อยอยู่ ครับ ต่อมาครับผมอาจารย์สายบุญครับผมนี่เป็นเลขมีที่มาได้ครับผมครับ เพิ่นให้วิ่ง บน1หลักหน่วยครับผมรอง5เข่าตัวรองครับพี่น้องเนาะแต่ว่า สุดยอดคือเลขล่างครับผมครับงวดก้อนนั้นเพิ่นเข่าบน ครับแต่ว่านี่ก็เข่าบนที่เก่าครับพี่น้องเนาะรองหาแต่ว่างวดนี้เต็มๆครับพี่น้องเลขล่าง วิ่งล่าง3ประกบคู่31เลยครับพี่น้องนี่ครับผมเลขมีที่มาอาจารย์สายบุญครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็มาเชียร์จะโทรหาอาจารย์ได้ครับผมครับ ครับ นี่แหละครับผม เลขอาจารย์สายบุญ แล้วก็พร้อมกับเลขปู่คู่บาครับผม ปู่คู่บาเพิ่น มีสององค์เด้อครับพี่น้อง องค์ที่เพิ่นให้ ตะเก่าเนี่ยเพิ่นบ่อยู่วัดครับพี่น้องเนาะเพิ่นไปธุดงค์ องค์นี้คือองค์ที่เพิ่นอยู่วัดครับผมที่เพิ่นให้93งวดว่างหัน งวดนี้เพิ่นก็ให้เม็ดเดียวครับพี่น้อง เขามาเชียร์ก็ตัดให้อยู่ครับผมบนล่าง31ครับผม เต็มๆค่อยๆเบิ่งไปครับพี่น้องเนาะ อันนี้เลขหลัก10ล่างกับหลักหน่วยล่างของเก่ามาเชียร์ครับผมประกบกัน หลัก10เป็นหลักหน่วยหลักหน่วยเป็นหลัก10ครับพี่น้องนี่คือสูตรเก่ามาเชียร์ที่เอามาจากลอยมาไล่ครับพี่น้อง งวดนี้ก็ผิดหลักนิดหน่อยครับพี่น้องเนาะ ครับ ผิดหลักครับ13 6คู่13ครับผมนี่ตกกัน พ่อบินเดี่ยวครับพี่น้องสุดยอดที่กันครับผมเลขนั่งเอาครับผมจากเหรียญโบราณ ครับพี่น้อง317ครับตัดเหรียญมี31ตรงๆครับ พ่อบินเดี่ยวเด้อครับผม รู้สึกว่างวดนี้พ่อบินเดี่ยวเลขนั่งเอาเพิ่นกับเขาเลขคำนวณเพิ่นกับเขาครับผม2ตัวบน40ครับพี่น้องเนาะ2ตัวบน40หลัก105ครับพี่น้องครับผม เสียดายพอบ่ได้ประกบ540ครับพี่น้องครับป้องกันกับ แตก3ตัวคืออาจารย์ชายแดนเลยครับผม นี่เบิ่งดีๆได้ครับผมเลขพ่อบินเดี่ยว อันนี้ก็มาเชี่ยวหลักหน่วย2ตัวไป เบิ่งในเลขตั้งหลักพ่อหลองครับผม ได้มาเลข นี่แหละครับผมถ้ามัก3ก็ได้ซ้ำนี่มัก2ก็ได้ซ้ำนี่ครับผมเข้าที่13ครับผม เอาหลักหน่วย2ตัวไป ดึงเลข ที่ว่าประกบคู่ได้กันกับพ่อหลองครับพี่น้องเนาะตัวใดมาได้ตัวใดมาบ่ได้ ครับ ออกตัวกลับครับพี่น้อง แล้วก็อาจารย์ประจันตคามเลขในตารางเพิ่นเข่าเด้อครับผมครับ ประกบคู่เพิ่นดึงมาบ่ถือครับผม13ปูปริศนาครับพี่น้องเนาะแต้มเดียวคือเลขเล่าเลยครับผมเลขเล่าปูกับแต้มเดียว ครับ40 41ครับผม ปูปริศนา ครับ นี่ก็สุดยอดด้วยกันได้ครับพี่น้องสูตรนี้เรามาเชียร์คุยกับปูตลอดได้ เลขล่าง2ตัวนี่บ่ผิดครับพี่น้องเนาะปูว่าบ่ผิดจักเทียครับ เลขบน เพิ่นหลุดครับผมเลขบนเพิ่นหลุด เลขล่างนี่ครับพี่น้องเนาะสูตรนี้ หมดก้อนนั้นเพิ่นได้8กับ2ครับผมก็ได้คุยกับปูอยู่ เขา2เด้อครับพี่น้องงวดนี้เขา1ครับ ถ้าเบิ่งครับพี่น้องว่า เพิ่นจะได้ตัวใดครับผมเพราะว่า ตอนนี้เลขตัวหนึ่งก็มาแห้งแล้วครับพี่น้องเนาะถ้าเบิ่งคลิปน้ำเชียร์หรือว่าเก่ามาเชียร์ครับผมตั้งแต่ต่องวดครับผมเลขล่างก็น่าสิรู้แล้วครับผม ครับพ่อจ่อยครับพี่น้องครับผม เลขพ่อจ่อย งวดนี้เพิ่น หลุดเด้อครับผม หลุดไปครับพี่น้องเนาะ ครับ ลงล่างครับผมสูตรเพิ่น ครับ รู้สึกว่าสูตรเพิ่นสิ กลับกันเด้อครับผม ครับ สูตรบนลงล่างสูตรล่างขึ้นบนครับผม ครับ10ล่าง9กับ0ครับผมไปบน10บน6 9 3ลงล่าง3ครับพี่น้องเนาะครับ แต่ว่าเลขอาจารย์ สายบุญเพิ่นกับเขาอยู่ครับผมเลขติดบนติดล่าง ครับ5กับ3พี่ประกายครับพี่น้องเนาะวิ่งล่าง1ลงคลิปไปแล้วเด้อครับผมพี่ประกายวิ่งล่างตัวใดพี่น้อง FC เขาคงจะเห็นแล้วครับ คำนวณต่องวดเลยครับผมพี่ประกาย ครับ วิ่งล่างตัวเดียวคือกันครับผมงวดวันที่1กรกฎาคม พ่อสุพรรณครับพี่น้องเนาะ เบิ่งดีๆจะเห็นว่าครบ3ตัวบนครับพี่น้อง6ตัวมาครบ3ตัวบน450ครับผม เด่น4กับ5ก็มา ครับ เลขต้องมากับเขา ครับ เสียดายครับพี่น้องเนาะ พอเน้นไปที่1ครับผม บ้องสันกับได้เฮกันครับผมถ้าเพิ่นเน้นที่0ครับ นี่ครับผม นี่ชุดเต็มของเพิ่น เอาตัวที่เลขล่างครับผม เลขล่างกอดข้อกัน ครับ เลขล่าง1 2 3กอดคอกัน เซียนหนองคายครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งสุดยอดคือกันครับผมเสียดายเลขประกบเพิ่นไม่มีหนึ่งบ้องสันพี่น้องซี่จะในเฮ่เต็มๆคือกันครับผม เลขวิ่งเซียนหนองคายโดยเฉพาะเลขวิ่งล่างครับผมเพิ่นได้3ครับพี่น้องเนาะ วิ่งได้ตังครับผมครับ ถ้าได้ประกบกับพี่ประกายครับพี่น้องเนาะผู้หนึ่งได้3ผู้หนึ่งได้1ครับผม เต็มๆครับพี่น้อง งวดนี้เดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะลองทำการบ้านเบิ่งเด้อครับผมครับ เลขโค้งสุดท้ายครับพี่น้องเนาะเซียนหนองคายครับผม ครับเลขวิ่งเพิ่นก็ยังถือว่ามาอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าไปหลักร้อย5ครับผม เซียนเขาใหญ่วิ่งบน1กับ5โค้งสุดท้ายได้ครับผมเข้าที่5ไปหลักร้อยครับพี่น้องเนาะ ไปหลักร้อยครับผม เฉียดไปครับพี่น้อง415ครับอาจารย์เซียนเขาใหญ่ หลักร้อยงวดนี้เพิ่น ครับผมไปเป็น10กับหน่วยเลยครับผม04ครับพี่น้องเนาะหลักร้อยเพิ่น คุณลุงลอตเตอรี่ก็ไปลักลอยกันครับพี่น้องงวดนี้ครับผม ประกบบ่มาเด้อครับพี่น้องเพราะว่าไปลักลอย ตัวนี้ขึ้นบนครับผมครับ งวดนี้บ่มาครับ คือยังพอลาดพร้าวครับพี่น้องเนาะเซียนเลขลาวเพิ่นกะ ลงลางครับผม เด่นบนของเพิ่น ครับอันนี้มาสรุปให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับหลัก10บนเข่าเด้อครับผมหลัก10บนพอไพบูลย์เข้าที่0ครับผม หลัก10บนเสียดายหลักหน่วยเพิ่นเป็นหาครับพี่น้องเนาะบ้องแซงกันเต็มเต็มครับ เลขฝันเพิ่นหลุดครับพี่น้องครับผม นี่ครับพี่น้องสูตรร้อยมาลัยเลขหลักหน่วยล่างครับผมไปเป็นหลัก10จ่อยครับพี่น้องงวดนี้ครับ ที่ตามมาบ่เคยเป็นหลัก10เด้อครับพี่น้อง ที่ลงที่เบิ่งจากย้อนหลังไป งวดนี้เพิ่นมาเป็น หลัก10ครับเดี๋ยวจะนำเสนออีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเพราะว่าสูตรร้อยมาลัยเก้ามาเชียร์ ตัวเด่น3ตัวหลุดเด้อครับผมเป็นครั้งแรกครับพี่น้องเนาะในรอบ ปีก็ว่าได้ครับไม่มีทั้งบนทั้งล่างครับ ในรอบปีนี้10ล่างก็เดินดีครับพี่น้องเนาะเข้าที่1แต่ว่าไปหลักหน่วยครับ ที่ก็มาเชียร์ประกบกันแหละครับผมได้1 3นี่เด่นอมตะน้ำเชียร์กับมา1ครับ แม่นางบัวครับพี่น้องเนาะ นี่ครับผม เลขติดบนล่าง13ครับพี่น้องครับ เลขเด่นเพิ่น มาครบบนล่างครับผม13แม่น้องบัว ครับตัวนี้ก็เผลอบ่ได้ครับผม เรียกไม่มาด้วยกันพ่อบางพีครับพี่น้อง2กับ9ครับผ่านเด้อครับพี่น้อง2กับ9ก็ถือว่าดังอยู่ พอเอาอยู่ ถ้าพี่น้องสนใจเดี๋ยวก็มาเชียร์ลงให้อีกเด้อครับผม ต้องขอขอบพระคุณพอสอนสูตรไว้ให้ก็มาเชียร์อยู่ ครับ นี่ครับพี่น้องร้อยมาลัยหลุดครับผม ครับ ครับเบิ่งเช่นเคยครับพี่น้องเนาะขอขอบพระคุณพี่น้องที่ เป็นกำลังแรงใจเด้อครับผม สายฝั่งธนครับผมอาจารย์ฝั่งธน เด่นล่างเข้าที่1ครับผมเลขบนเพิ่นหลุดครับคลิปนี้ก็เป็นสรุปตัวเลขครับพี่น้องเนาะพอดีพ่อหลองเพิ่น บ่ได้รับสายครับผมเพิ่นอาจสิพักผ่อนแล้วครับจังใดก็มื้ออื่นเด้อครับพี่น้องก็มาเชียร์จะ โทรไปหาพ่อหลองใหม่พร้อมกับอาจารย์สายบุญครับผม เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องในงวดวันที่ ครับ1 กรกฎาคม 67ก็ขอ กราบขอบพระคุณบ่ว่าจะเป็นปู่หรือว่าอาจารย์เซียนทุกท่านครับผมที่ ให้แนวทางตัวเลขกับเก้ามาเชียร์นำเชียร์ แล้วก็ส่งต่อสู่พี่น้องเอฟซี จนได้โชคได้ลาภไปนำกันครับพี่น้อง ทุกๆท่านเพิ่นก็มีทีเด็ดครับพี่น้องเนาะ เลขก็มีเข้ามีหลุด ตามเป็นข้อมูล ตามติดตามต่อเช่นเคยครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก้ามาเชียร์นำเชียร์ในเด้อครับผม ครับ นี่แหละครับพี่น้องเนาะ ชุดสรุปครับผม ตามกันต่อเช่นเคยเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ